วันนี้ผมเล่าให้ฟังว่า ผมมีความรู้เรื่องธุรกิจเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างดี เพราะมันเกิดในชีวิตจริงๆผม วันหนึ่งถ้าผมมีอำนาจวาสนาเข้าไปเนี่ยไปได้ไปช่วยพี่รังสีบริหารประเทศชาติเนี่ย ผมต้องแก้ปัญหาให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้ ไม่ใช่แจกเงิน ไม่ใช่ลงทะเบียนคนจน ไม่ใช่บัตรสวัสดิการ เพราะทุกอย่างมันต้องใช้เงินภาษีถ้าคนไม่เสียภาษีมึงจะเอาเงินที่ไหนมาลงกับโครงการส้นตีนเหล่านี้ คนจนอาจจะชอบลุงตู่เพราะลุงตู่แจกเงินเลียนแบบทักษิณไง แต่คนรวยๆอย่างกูน่ะ โคตรเฮงซวยบริหารประเทศแบบนี้ ลุงมึงอ่ะบริหารบริษัทยามกูว่ายังเจ๊งเลย วันนี้นะ ผมบอกเลยว่า ยุคนี้มันเดือดร้อนทั้งคนจนคนรวยนะครับ ไอ้คนที่เคยรวยมันก็รวยน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกลายเป็นคนจนไอ้คนจนตอนนี้แทบเป็นยาจก ถ้ามึงยังใช้นโยบายแบบนี้ต่อไปประเทศนี้ล่มสลาย เพราะอะไรเพราะคนติดหนี้ท่วมหัวก็ไอ้ใครไอ้เปรตตัวไหนล่ะอยากรวยก็เป็นหนี้ไงตอนนี้เป็นหนี้ทั่วหน้าเลยแล้วมันรวยจริงปะล่ะ วันนี้นะ ขอเอาคำพูดพี่รังสีมาอ้างถึง น้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเราก็เจอน้ำเหนือทั่วแม่งทุกปี แต่เงินไหลจากที่ต่ำขึ้นที่สูง ธุรกิจทุกอย่างค้าขายกับคนจน แล้วก็ส่งเงินขึ้นทอดขึ้นไปถูกข้างบนยอดท็อป แต่วันนี้ ข้างล่างนี่เหือดแห้ง ร้านค้าเล็กๆเริ่มทยอยปิดกิจการ ลูกค้าคนเลี้ยงหมาที่เคยเยอะแยะตอนนี้เริ่มเลิกเลี้ยงหมา ใช่ไหมครับ ธุรกิจก็เริ่มทรุดลงทรุดลงทรุดลงเพราะลูกค้ามันหาย ไอ้ธุรกิจผมสมัยก่อนมันอยู่กับคนมีตังค์เนี่ยวันนี้คนมีตังค์มันเริ่มไม่มีตังค์อ่ะพอไม่มีตังค์มันก็เลิกเลี้ยงหมา ธุรกิจสัตว์เลี้ยง กำไรมันไม่ได้อยู่ที่อาหารหมา อาหารหมากำไรน้อยแต่กินทุกวัน ธุรกิจสัตว์เลี้ยง กำไรอยู่ที่ accessory อาหารเสริมยาบำรุงแชมพูปลอกคอสายจูงเสื้อผ้ากงทุกอย่างวันนี้กำไรดีหมดแต่อาหารหมาคือตัวที่ดึงลูกค้ามาที่ร้าน อาหารหมาขายจะไม่มีกำไร กำไรน้อยมากเพราะถ้าขายแพงโดนคู่แข่งตัดราคา ดังนั้นอาหารหมาเนี่ย คือมันจะเป็นตัวที่ไปตัวสุดท้าย แต่พวกที่ accessory พวกอุปกรณ์สิ้นเปลืองทั้งหลายแหละไปก่อน ดังนั้นร้านค้าพวกนี้ เขาไม่ได้เจ๊งเพราะว่า อาหารหมานะเขาเจ๊งเพราะ accessory แชมพูเริ่มขายไม่ออกปลอกคอขายไม่ได้สายจูงขายไม่ดี ร้านก็เริ่มประสบปัญหาทางด้านการเงิน ใช่ไหมพอไปไม่รอดถึงแม้อาหารหมามันจะขายดีแต่ว่าตัวอื่นมันขายไม่ได้ กำไรมันไม่พอที่จะหล่อเลี้ยงธุรกิจท้ายสุดพวกนี้ก็เริ่มปิดตัวไอ้ร้านใหญ่ๆก็เริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลงไง เพราะมันเริ่มหายไปเรื่อย ยอดสั่งมาที่ผมมันก็น้อยลงไง แต่อาหารหมามันก็ยังไปได้เรื่อยเพราะหมามันต้องกินทุกวันไงแต่บางทีหมาที่เคยอาบน้ำ ทุกวันก็อาจจะอาบอาทิตย์ละครั้งต่อไปเดือนละครั้งต่อไปปีละครั้งต่อไปไม่อาบแม่งเลยแชมพูขายไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ธุรกิจผมเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่า ยอดขายมันน้อยลงเพราะอะไรเพราะร้านค้ามันหายไป ลูกค้าที่เคยมีอยู่เป็นพันล้าน มีหลายล้านประมาณ300ล้านไม่เคยสั่งมาแล้วประมาณ5ปี ก็แสดงว่าพวกนี้เจ๊งหมดแล้ว นี่มาเล่าให้ฟังจะได้รู้ ว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยปีหน้ากูว่าไม่รอด วันนี้ระบบข้างล่างมันแห้งหมด ธุรกิจมันเหมือนต้นไม้ต้นไม้ใบมันจะงอกงามเขียวขจีมันก็ต้องมีรากรากก็จะไปดูดน้ำมาตอนนี้รากมันไม่รู้จะไปดูดน้ำจากไหนเพราะข้างล่างมันเหือดแห้งทุกคนเป็นหนี้วันนี้หนี้ครัวเรือน16ล้านล้าน คนตกงาน คนถ้าจะกินยังไม่มีมันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อของสิ้นเปลือง ธุรกิจเฟื่องฟูของสิ้นเปลืองจะขายดี น้ำหอมโอ้โหเสื้อผ้าราคาขายดีหมด แต่พอวันหนึ่งเนี่ยธุรกิจมันไม่ดีเนี่ยไอ้ธุรกิจที่ตายก่อนสินค้าฟุ่มเฟือย เพราะคนเริ่มประหยัด จะซื้อจะจ่ายเฉพาะของที่จำเป็น ไอ้ของที่จำเป็นเนี่ยกำไรมันน้อย แต่ของฟุ่มเฟือยเนี่ยกำไรดีมาก แล้วไม่กระเป๋าบางทีต้นทุนเนี่ย ไม่เกิน500แม่งขาย10,000อย่างเงี้ย นี่คือของฟุ่มเฟือยใช่ไหม แต่อาหารการกินของจำเป็นเนี่ยกำไรเยอะๆนี่แม่งคู่แข่งเสียบเลย ใช่ไหมดังนั้นนายตู่ บริหารประเทศด้วยความภาคภูมิใจว่ากูสามารถลงทะเบียนคนจนได้เยอะ กูมีบัตรประชารัฐแจกเงินเดือนละ300ให้กับชาวบ้าน นี่แหละลุงที่มึงชอบอ่ะ ไม่เคยคิดจะสร้างอาชีพให้คน แจกแม่งแต่เงิน ไอ้คนนี้ก็ไอ้คนจนก็ชอบนี่ครับ แต่ไม่รู้เลยว่านั่นแหละกำลังสร้างหายนะให้ประเทศ เพราะเงินที่ไอ้ลุงเอามาแจกมันกู้มา วันนี้ประเทศติดกับดักหนี้ไง วันนี้ร้านเล็กๆน้อยๆอยู่ที่ไหนไปดูดิครับปิดตัวหมดแล้วตลาดนัดไปดูดิครับมีแต่แม่ค้านั่งหาวคนเดินได้ไม่มี สิ่งที่ผมพูดนี่เป็นประโยชน์กับพรรคมา ว่าพรรคเศรษฐกิจกำลังเสนอตัวเข้ามาแก้ปัญหาประเทศชาติ มันต้องการคนที่รู้เรื่องเศรษฐกิจ ผมอยู่ในภาคธุรกิจ วันนี้คนไทยยังแห่ลงทะเบียนคนละครึ่ง ไอ้พรรคเพื่อไทยแจกแม่งคนละหมื่นเลยจังไร แล้วเป็นไงเศรษฐกิจดีไหมล่ะ ชิบหายจนทุกวันนี้วันนี้เงินหมดคลัง ผมถึงบอกปีหน้าจะรอดยังไงถ้ามึงไม่รีบมีโครงการใหญ่ๆมาลงเกิดสงครามขึ้นมาทำไงเนี่ย พลเอกรังสีบอกกูยังเหนื่อยเลยกูยังไม่ค่อยมั่นใจเลย มีคนบอกว่าสมมตินะพี่ ถ้าพี่ได้เป็นนายกพระราชทาน พี่บอกกูไม่เอา ทำไมอะพี่ ไอ้ห่า มันยากนะมึง ถ้าเราทำไม่ได้คนที่จะเดือดร้อนนะจะกลายเป็นพระองค์ท่านนะ มึงจะไปดึงพระองค์ท่านลงมาทำไม ถ้าเราจะเป็นนายกเราต้องสู้ในตัวเราเอง เพราะถ้าเกิดเราทำไม่สำเร็จ พระองค์ท่านก็ไม่กระทบกระเทือนนี่คือความคิดของพลเอกรังสี เห็นไหมครับ คนที่มีตรรกะความคิดนี่ระมัดระวังกันขนาดไหน บางคนนี่ถ้าได้เป็นนายกพระราชทานนี่เอาเลยนะ แต่พี่รังสีบอกกูไม่เอานะกูกลัวเอาทำไมต้องกลัวล่ะพี่ก็เหมือนกันนายกเหมือนกันเป็นนายกเรามาด้วยตัวเราเองนะเราทำไม่สำเร็จเราก็แค่โดนด่าตัวเราเองนะแต่ถ้าเป็นนายกพระราชทานเนี่ยนะ เราทำไม่สำเร็จเขาไม่ได้ด่าเรานะ เห็นไหม นี่คือพลเอกรังสีแต่ในไอ้พวกที่เรียกร้องแหกปากอยากได้นายกพระราชทานน่ะมึงเปลี่ยนความคิดได้เลยนะ มึงกำลังจะดึงสถาบันลงมาเล่นกัน ความคิดอัปรี พี่เขาอะมั่นใจว่าเขาน่าจะแก้ปัญหาประเทศได้แต่ว่ามันก็มีความยาก แต่แกมีหนทาง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายเพราะอะไรวันนี้ปัญหาประเทศเราคือมันไม่มีเงินในคลัง ผมจึงมั่นใจว่าคนที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือพลเอกรังสีไอ้คนอื่นๆนี่ผมมันเก่งแต่ใช้เงินครับ แต่พลเอกรังสีนี่เขาเก่งหาเงิน แต่อย่าลืมนะว่าปัญหามัน หนักหนาสาหัสแกก็บอกแกไม่มั่นใจว่าแกจะสามารถทำได้ภายใน4 ปี เพราะว่าประเทศเราเนี่ยมันเป็นมะเร็งมา20 กว่าปี เวียดนามจีนเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่ปีครับ เป็น10 ปีนะครับ แกกลัวเวลาไม่พอ นี่คนที่มีความคิดแบบนี้คุณไม่สนับสนุนนะครับ วันนี้มีคนหลายคนนะเดินทางมาพบพลเอกรังสีนะ มาบอกว่าจะเข้าชื่อ ถวายฎีกาขอนายกพระราชทานโดยเสนอชื่อพลเอกรังสีพี่รังสีบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าไปยุ่งกับพระองค์ท่าน กูเล่าให้มึงฟัง มึงก็ฟัง เพราะการอะไรครับถ้าแกมาโดยตามกติกาเนี่ยแกบอกแกทำงานง่ายกว่า เพราะอะไรครับต่างชาติก็ไม่ต่อต้านด้วย แต่ถ้ามาด้วยวิธีการพิเศษแกบอกว่ามันทำธุรกิจกับต่างชาติหลายประเทศไม่ได้ เขารังเกียจ แกถึงบอกว่าแกอยากชนะการเลือกตั้งเพราะว่ามันเกิดความสง่างามการไปเจรจาการค้ามันง่าย ดังนั้นมึงไม่ต้องกลัวหรอกครับยังไงพลเอกรังษีคือนายก เพราะคือคนเดียวครับที่จะแก้ปัญหาประเทศนี้ได้ ลูกพี่มึงเหรอ จะไปมีน้ำยาอะไร กูถึงมั่นใจในตัวพลเอกรังสีไง แล้วพลเอกรังสีมีมือขวาอย่างมาร์คพิทบูลเนี่ย คุณฟังผมมาเนี่ยเอาผมเป็นคนโง่จริงหรือเปล่า ดังนั้นพี่รังสีเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดมาก ผมนี่ยังบางทีที่สุดเป็นคนวู่วามไปเลยนะ คือบางทีหลายเรื่องเนี่ยผมใจร้อนมากพี่รังสีเหมือนใจร้อนนะ แต่โคตรสุขุม แกเป็นนักยุทธศาสตร์จริงๆ มึงไม่ต้องกลัว ยังไงพรรคกูก็ชนะเลือกตั้ง เพราะอะไรครับสถานการณ์มันบีบ วันนี้มีประชาชน 40% ที่ยังไม่ตัดสินใจ ไอ้เท้งเหรอได้แค่ 10% ไม่ถึง 20เพราะอะไรเพราะประชาชนอีกต้อง 40% ยังไม่เกิดความมั่นใจฉะนั้นระยะเวลาที่เหลือนี่ต้องทำยังไงคนรู้จักพลเอกรังสีมากที่สุดจะได้รู้วิธีคิด ได้รู้นโยบายสิ่งที่เรากำลังจะไปมันทำได้จริงครับถ้าคนทั้งหมดมั่นใจในตัวพลเอกรังสีนั่นคือพลเอกรังสีคือนายก กูทำงานอย่างมียุทธศาสตร์ คนที่สร้างเนื้อสร้างตัวจาก1สมอง2มือ กับหำ2ใบเนี่ย ผมไม่มีต้นทุนอะไรในชีวิตนะ มีกระดาษใบเดียวเรียนจบมาพี่สาวส่งเรียนจบพอมึงไปหางานทำแล้วจะได้ไม่ต้องเบียดเบียนกูแต่ผมสร้างเนื้อสร้างตัวไปจนทุกวันนี้ถ้าผมไม่เก่งจะมาวันนี้ได้ไงวะ ฉะนั้นมึงไม่ต้องกลัวหรอกพรรคมึงไม่มีทางสู้กูได้ พรรคที่มึงเชียร์ มีแต่น้ำลายกูเนี่ยของจริงกูรับประกันได้ ว่าแค่สมัยเดียวเนี่ยเห็นน้ำเห็นเนื้อ เผลอๆอาจจะต้อง2 สมัย เพราะว่าวันนี้กูดูทุกพรรคนี่เรื่องใช้เงิน ไม่เคยมีใครคิดจะหาเงิน พลเอกรังสีเป็นนายกแค่วันเดียว แกบอกแกจะเซ็น MOU กับจีนให้ได้ภายใน3 เดือน แกจะเอาโครงการรถไฟความเร็วสูงลงเต็มพื้นที่80 เส้นทาง กูดูว่าจะเกิดการจ้างงานมหาศาลขนาดไหน ระหว่างสร้างนี่โอ้ซื้อหินอิฐปูนทรายแรงงานทุกคนมีรายได้เมื่อมีรายได้ก็มีกำลังซื้อ เมื่อมีกำลังซื้อธุรกิจก็ค้าขายได้ดี การเก็บภาษีก็ได้เยอะขึ้น มันจะไปยากหาอะไร แต่วันนี้มึงต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำไม่ใช่แจกแม่งแต่เงิน แล้วถ้าเกิดเราเป็นศูนย์กลางการค้าโลก อย่าลืมว่าประเทศเราอยู่ไข่แดงอยู่ในเอเชียใต้เนี่ยประชากรไม่รู้กี่เท่าไหร่พันล้านคนน่ะ ฉะนั้นถ้าวันนี้ถ้ามึงค้าขายกับคน60 ล้านคนมันก็จนอยู่แบบนี้แหละ แต่ถ้ามึงค้าขายกับคน 5,000 ล้านคน เอาคน60 ล้านคนขายของให้คน 5,000 ล้านคน ตลาดมันจะใหญ่ขนาดไหน วันนี้มึงต้องออกไปค้าขายทั่วโลก ใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่พลเอกรังษีกำลังจะทำคือการเชื่อมประเทศไทยสู่โลก ทำประเทศเราเป็นศูนย์กลางการค้าโลก รับประกันได้พลเอกรังสีขึ้นมาครับสิงคโปร์ตายห่าประเทศแรก วันนี้สิงคโปร์เกาะเล็กๆเป็นศูนย์กลางการค้าโลกเพราะมันมีเส้นทางเดินเรือผ่านไง แล้วถ้าเกิดวันนึงเราทำโอเชียนลิงก์สำเร็จ เรือมันไม่ไปช่องแคบมะละกามันมาที่โอเชียนลิงก์ของประเทศไทย เพราะว่านอกจากเรือยังมีรางด้วยนะ ยังมีเครื่องบินอีกนะ ฉะนั้นการค้ามันจะย้ายสิงคโปร์อยู่ที่ไทย ก็มึงแม่งจะไปรู้หาอะไร นู่นยกเลิกเกณฑ์ทหารอย่างนี้ จำนำข้าวอย่างนี้โครงการส้นตีนมานี้ ผมมั่นใจว่าถ้าพลเอกรังสีเป็นนายกเนี่ยเอาประเทศนี้พลิก แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาที่กลับมายิ่งใหญ่เพราะอะไรเพราะมะเร็งร้ายมันแดกมาทั้งตัวแล้ว วันนี้ไม่มีเงินเลยในคลังอ่ะ พี่รังสีต้องบินไปนู่นไปคุยกับจีนไปคุยกับรัสเซียนู่น เพื่อที่จะวางโครงการไว้ ถ้ามึงยังคิดให้ค้าขายคน60 ล้านคนเนี่ยมึงจะไปขายใคร แต่เอาคน60 ล้านคนไปค้าขายคน 5,000 ล้านคน ไอ้โธ่ ไม่รู้เรื่อง คุณดูสุปจีเนี่ย เป็นนักธุรกิจไหมเขาบินไปค้าขายเนี่ยโลกมันก็ซื้อได้ไหมเพราะโลกมันต้องการการค้าแต่ที่ผ่านมาตู่มึงบินไปขายใครได้มั่ง ตู่มึงบินไปขายอะไรให้ใครได้มั่งตู่มึงอ่ะแจกแต่เงินอ่ะตู่มึงอ่ะลุงมึงอ่ะ เอามาเศรษฐาบินแม่งไปทั่วโลกขายผ้ากำมะสักผืนหรือเปล่า จะโครงการบิตคอยบิตควยอะไรก็ไม่รู้ จะทำโครงการเหรียญคริปโตที่ก็ไม่รู้มันแดกได้ที่ไหนเรา เอามาอิง ซอฟต์พาวเวอร์มึงขายได้มั้ง ขายผ้าคีริ้วได้สักแผ่นหรือเปล่าบินไปทั่วโลก หมดเงินซอฟต์พาวเวอร์ไป 5,000 ล้านได้เลยมั้ง ใช้แม่งแต่เงินน่ะ